รีบใส่ที่หุ้มพวงมาลัยแบบนี้ให้กับพวงมาลัย ซิลิโคนกันลื่น จับแล้วรู้สึกดีกว่าพวงมาลัยเดิมของรถ เมื่อเลี้ยวก็ไม่ต้องกังวลว่า มือจะลื่นแล้วหมุนพวงมาลัยช้า โดยเฉพาะเมื่อโดนของขูด ยังไม่ต้องกังวลว่าจะหลุดลอกหรือซีดจาง
หากพวงมาลัยของคุณลื่นหรือสกปรกอยู่เสมอ หรือขับรถเป็นเวลานานมือจะเหงื่อออกและรู้สึกไม่สบาย ผลิตภัณฑ์นี้จะเป็นผู้ช่วยชีวิตของคุณอย่างแน่นอน ชุดหุ้มพวงมาลัยซิลิโคนนี้ สัมผัสนุ่มสบาย กันลื่นและระบายอากาศได้ดี แม้จะขับรถเป็นเวลานาน ยังคงรักษาความสดชื่นและความสบาย ปลอกพวงมาลัยซิลิโคนทาล้างได้ นี่คือผู้ช่วยขับขี่ของคุณ มันไม่เพียงแต่เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ ยังสามารถปกป้องพวงมาลัยของคุณ ให้รถที่คุณรักดูใหม่อยู่เสมอ ซิลิโคนของมันทำให้คนประทับใจ นุ่มสบายแนบกระชับกันลื่นทนทาน ไม่ว่าจะเป็นวันที่ฝนตกหรือเหงื่อออกที่ฝ่ามือ สามารถจับพวงมาลัยได้อย่างมั่นคง ขับขี่อย่างปลอดภัย นอกจากนี้การออกแบบที่สามารถซักล้างได้ สกปรกก็เพียงแค่ล้างด้วยน้ำ เปลี่ยนใหม่ในพริบตา ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปว่าที่หุ้มพวงมาลัยจะสกปรกหรือเก่า ทนทานและไม่ยุ่งยาก มันมีความสามารถในการระบายอากาศเต็มร้อย การออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ช่วยให้อากาศไหลเวียน การขับขี่เป็นเวลานานก็ไม่ร้อนอบอ้าว เหมาะกับอากาศร้อนของประเทศไทย ทำให้คุณขับรถได้สบายขึ้น การติดตั้งมันง่ายมาก ไม่ต้องใช้เครื่องมือไม่ต้องใช้เทคนิค เพียงไม่กี่วินาที สามารถสวมพวงมาลัยได้อย่างง่ายดาย มือใหม่ก็สามารถทำได้ง่าย ๆ ซื้อครั้งเดียวใช้ได้นาน ถูกกว่าการไปดูแลพวงมาลัยที่ร้านดูแลรถยนต์ กรุงเทพเจ้าของธุรกิจและคนขับรถที่มีเงินต่างก็ใช้ วันนี้ไม่ซื้อพรุ่งนี้อาจจะขึ้นราคา สั่งซื้อตอนนี้เพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ของคุณ